งานของสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนได้พัฒนาทักษะทางด้านดนตรีและงานศิลปะ
บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่ 3 และการประกวดวาดภาพ สร้างศิลป์เพื่อภูมินและถิ่นไทย ในปีนี้จึงได้จัดทำขึ้นภายใต้แนวคิด ปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยโครงการประกวดวงดนตรีสากลร่วมสมัย คีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่ 3 กองทัพบกได้ร่วมกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดโอกาสให้เยาวชนที่มีอายุระหว่าง 12-18 ปี
เด็กชายวรพลกองกิ่งค่ะ และท่านต่อไปนักกาสังค่ะโรงเรียนบ้านไทยสามัคคีจังหวัด เชียงใหม่ค่ะ
ประเภทการประกวดในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เด็กหญิงภักจิราปานรอด โรงเรียนราชวินิตบาง และเด็กหญิงภัทรา
ค่ะและต่อไปนะคะจะเป็นในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะเป็นรางวัลชมเชยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบค่ะ นายธนทัศน์มีสอนโรงเรียน และอีกหนึ่งท่านนะคะนางสาว
ค่ะขอขอบคุณคุณประสงค์อินทราหนองไผ่ปวดจำนวนรวม9รางวัลค่ะ
ค่ะโดยเราจะเริ่มจากรางวัลรองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และสำหรับระดับ ประถมศึกษาตอนต้น
จังหวัดภูเก็ต และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจังหวัดชลบุรีค่ะ
เด็กหญิง จิดาภาพลสะอาดค่ะ โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ และรางวัลชนะเลิศนะคะการประกวดวาดภาพนะคะระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะได้แก่เด็กชายนัน และสำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะการวาดภาพนะคะระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ไปค่ะ ซึ่งทุกท่านไปชม ภาพได้นะคะหน้าหอประชุมในวันนี้ค่ะ
ขอขอบ
พระปรีชา สามารถก้องเกริกไกร ทัศนีปณิธานที่ พระพุทธชื่อไทย
ทรงดุจดังแสง จากฟ้ามาสู่ดิน
ด้วยหัวใจ จงรักและภักดี เป็น ไว้ ทั่วทิศทั่วแผ่นดิน
เราคนไทยขอพระองค์ ทรงชัยทรงพระเจริญ
พวกเราตลอดมา จิตอาสา มอบไว้ให้เป็นแนวทาง จะสืบสานรักษาต่อยอดไป ด้วยหัวใจ พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงงามอยู่เบื้องหลังเราคนไทยขอพระองค์ ทรงชัยทรงพระเจริญ พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงงามอยู่เบื้องหลังเราคนไทยขอพระองค์ ทรงชัยทรงพระเจริญ ถึงเธอ จนเธอจะทนไม่ไหว ชีวิตฉันไม่อยากเก็บขนาดไหน หัวใจ ของคน
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะคะ ต่อกองทัพบกและน้องๆค่ะ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานถ้วยรางวัลเกียรติยศนี้ให้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นทีมที่ได้แชมป์ด้วย
ทาง Facebook คีตะวัฒนศิลป์ค่ะ รวมไปถึงทางช่องทาง TikTok คีตะมิวสิกสุดนั่นเองค่ะ
ก็จะได้รับ เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้กับน้องๆนะคะ ที่
ที่ 4นะคะ หรือว่าตัวแทนจากภาคใต้นั่นเองค่ะเมื่อวานฝีไม้ลายมือก็เต็มที่มากๆนะคะ กลิ่นอายของความเป็นพื้นเมืองทางใต้นะคะ เมื่อวานน้องๆก็เลือกใส่ลงไปในบทเพลงที่ใช้ในการประกวดได้อย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวค่ะ กองทัพภาคที่2ส่งเข้าประกวด
ใช่ค่ะก็แสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านได้แบบว่าน่าประทับใจมากๆเลย
ขอเสียงปรบมือให้กับศรีสะเกษวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็จะรับมอบถ้วยรางวัลนะคะพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 100,000 บาท
ค่ะสำหรับวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยนะคะตัวแทนจากภาคเหนือค่ะกองทัพภาคที่3ค่ะ รักความเป็นสาวนาสั่งแฟนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน่ารัก
รางวัลให้กับน้องๆทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นลำดับต่อไปค่ะ ซึ่งน้องๆก็จะทำพิธีรับมอบถ้วยพระราชทานนะคะจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ค่ะลำดับ บทเพลงของท้าวหัวใจนะคะก็ขับร้องโดยนักร้องจากกรม ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่ชนะเลิศนะคะสำหรับการประกวดคีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินครั้งที่3นะคะก็ขอแสดงความยินดี
น้องๆเป็นตัวแทนจากกองทัพภาคที่1นะคะหรือว่า
ขอบพระคุณนะคะสำหรับ
การกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลาย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ โครงการประกวดวงดนตรีสากลร่วมสมัยคีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดิน ภายใต้แนวคิด ปลูกกล้าบรรเลงรักแด่องค์ราชัน ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมดนตรีไทย และปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนกล้าคิด กล้าแสดงออก ทางด้านดนตรีรวมถึงส่งเสริมการมีส่วนร่วม ในการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ พร้อมกันนี้กองทัพบกยังได้จัดกิจกรรม ประกวดวาดภาพสร้างศิลป์เพื่อภูมินทร์และถิ่นไทย เพื่อส่งเสริมให้เยาวชน ได้ศึกษาค้นคว้า หลักการทรงงานตามแนวทางพระราชดำริ ได้รับรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณในด้านต่างๆ ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงมีต่อประเทศชาติและประสบนิกรชาวไทย และพัฒนาทักษะทางด้านศิลปะ โดยการถ่ายทอดเรื่องราว ผ่านการรังสรรค์ขึ้นเป็นภาพวาดศิลปะ ซึ่งการประกวดครั้งนี้ มีเยาวชน ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น 1,733 ผลงาน จากทั้งสิ้น 654 โรงเรียนทั่วประเทศ ผมขอชื่นชมผลงานศิลปะ และดนตรีทุกชิ้นงานที่เด็กๆจากโรงเรียนทั่วประเทศ ได้ส่งเข้าร่วมประกวด และขอแสดงความยินดีกับทุกโรงเรียน ที่ได้รับรางวัล และขอขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชน คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิครู อาจารย์ นักเรียนนักศึกษา ที่ได้เข้าร่วมและสนับสนุนการจัดการประกวดในครั้งนี้ กองทัพบกหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้รับการสนับสนุนการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ต่อเยาวชนและสังคมเช่นนี้ ในโอกาสต่อไป สุดท้ายนี้ ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ตลอดจนเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาล พระราชทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย สัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ